เมาส์เบิ้ลอะไม่ค่อยเห็นอีกเลยว่าจะซื้อ อุ้ยเหี้ยตกใจ อุ้ยฟันมีดได้ด้วย ด้วยโอ้โห สองว้าวทำไม่งามจะมาไปแล้วแหวนแหวน เฮ้ยฟันไม่โดนโอ้โห โอ้โหโดนด้วยครับโอ้โหทำมิ่งอย่างสวยโอ้โห กับเรียนมา ยาฮู ผู้เล่นอะผู้เล่นที่เข้ากลางผ่านอ๋อจะไม่สามารถพูดได้เมื่อกี้ผมกดพูดนี่เอง โอเคเพื่อนเก็บระเบิดแล้วเนาะ
วางระเบิด ซี โฟร์ สำเร็จรีบมาป้องกัน
มันก็วางไวจัดเลย เฮ้ย มี เกิดตัว หรือหลายตัววะ <coughs> กด ดี เอส ตายจัง อันนี้ชอบอยู่ในท่อ เชิบ ชาร์จเต็มแล้วขนาดนั้น บนหัว บนหัวจริง บนหัวตัว
โอ้โห
เข้าท่อมาเลยเหรอ
ใช่ ไม่ติดอีก ใช่
อ่ะ น้องแงง
ทำไมไมเกมไม่ติดวะ
ตกใจ
ติดแต่ไมดิสคอร์ด แย่จัง
ท่อเอตัว เฮ้ย <laughs> เห็นเป็นเงา
มันเอง
อืม เออลองกด บังคับกดดู อุ้ย
ตัวเอสองตัว
โอเค หน้าหน้าเกิดเห็นตัว หลอดท่อเอตัว หน้าเกิดทางบี โอ้ยเสียงอย่างนี้ไม่ดีเลย อุ้ยสองหน้าบีสอง
วางเองก็วางได้
อุ้ย <laughs> เจอเพื่อนตายต่อหน้าต่อตา
ให้ถึงที่สุด
ผมว่า โดนอ้อมแน่เลย หรือต้องอ้อมด้านหลัง กูวิ่งไปโดน ดี เอส ตายไงโอ้มีระเบิดด้วย เปิด stream ดูป่ะทางนี้ทางนู้น วิ เฮ้ย ดักอย่างเป๊ะพี่น้อง เพื่อน เกมเกมเกมไปไหน เกมไปไหนเกมไปไหนเกมเร็วเกมเกมมาเกมมาเออสวย
ตาย
กูยังกูยัง
ระวังดูโจมตีใกล้ๆระเบิดโจมตีใกล้ๆระเบิด
ชนะแล้ว
โอ้ย ข้างบนชอบมีลงมาโอเคเพื่อนเล่นมุมนี้แล้วเนาะ เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอย่างดังอุ้ยปืนฉีดน้ำครับ เฮ้ย ใจ
แถวเกิดมีตัวเสียงอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ท่อคอม
เฮ้ย มันไม่ตาย โอ้โห แก้ว
ลางดีแล้ว เอ๊ะ ตกใจ
มันมี
สวยทำไมเขาเช็คเฮ้ย
มองเพลงแล้ว
ปล่อยเสียงใครปล่อย ยาวยาว
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโบ
ไม่มีพีเก้าสิบครับ stream ไง ไลฟ์สดอยู่
อ๋อ อ๋องั้นเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน
โอเคครับ
ครับ
เห็นแล้วยินได้เพจ เอ้ยไม่ใช่ในเพจดิ YouTube
พี่เล่นปืนเริ่มต้นให้ดูหน่อยครับ พี เก้าศูนย์ไม่ใช่ปืนเริ่มต้นนะ
ในคลัง ในคลังไม่มี เสียงล่าสุดไปตรงนี้
อืม เพราะว่าวิทยุ
ใช่ปะ
มีวางเสียงล่อ
ไม่ใช่เสียงล่อนะเสียงอยู่ทางซ้ายเนี่ย เนี่ยโดดลงแล้ว
โอเค
อืม
อันที่พี่บีเจอคือเสียงล่อ
คิดว่าน่าจะอยู่ถึงสี่ครึ่งไม่ก็ ห้าโมงครับ เอ่อท่อเอตัว คิดว่า หน้ากลางมีท่อเอตัวกลางวิ่ง อุ้ย เชี่ยเกือบตายสวย ไม่รู้ฟันตรงไหนโดนแต่สวย ว้าว อุ้ย เช็คโหดจังวะเอ่อหน้าหน้าบีสองตัว เช็คโหดวันนี้น่าจะสองสี่สี่อะ เช็คโหดจัด สวยครับ อุ้ยหน้าท่อ A หน้าเกิดตัว หน้า B ตัว เล่นยากจังเล่นทางไหนดีวะเนี่ย
หน้า บี สองตัวจ้า
โอเค
เหมาะแก่การวาง A มากที่สุด
A อยู่ในท่อตัวเก็บไปหนึ่งแล้วโอเคสวยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอ้าวรอดได้ไงวะเนี่ย
ป้องกันให้ถึงที่สุด
ช็อกเกอร์ชอบอยู่หน้า A เฮ้ยเห็นแวบๆอะไรวะ อุ้ยฟันไม่โดน โอ้ยโอ้โหยังสายเห็น เมาส์เบิ้ลอะไม่เคยอยากอีกเลยว่าจะซื้อ อุ้ยเหี้ยตกใจ อุ้ยฟันมีดได้ด้วย ฮะอะไรนะ
ไม่มีเหมือน
อะไรนะ อ๋อระเบิดตกบนท่อ
อ๋อ
บอกไม่รู้เรื่อง
ได้ยินเป็นบนเอบนเอบนเออยู่
<laughs> เดี๋ยวเขาบอกเบอร์แล้วเมื่อกี้ไปฟันเขาตาย ปืนเริ่มต้นไม่มีให้เล่นครับเพราะว่าปืนเต็มคลัง กระจกเต้นตัว
จกแตกตัว
มี วี พี ครับเข้า channel ที่เต็ม อุ้ยโหมีโดดด้วย
หา วี ไอ พี เอ่อ ไอเทมวี
กาแฟข้างหน้าตัวนึง
ไอพีได้ที่กะเอ่อ กิจกรรมออนไลน์ละหนึ่งช่องทางกับซื้อหนึ่งช่องทางแล้วก็ ลงเฟียย่า
ใช่แล้วก็ลงเสียยาก
หาตัว Windows C แล้วเอาการ์ด Windows C เนี่ย มาแลกเป็น วี ไอ พี เพชรก็ยัดเข้า Channel ได้แล้ว
ถ้าเปิดตกข้อนี่ถือว่าโชคดีมากเลยเล่นเล่นง่ายมาก
ไปแล้วหนึ่ง
โดดเข้าจกแล้ว
เขาจบไปแล้ว
ใต้จก
หันบ่อยเมา <laughs> กระจกเต้นอะ
น้องก็แฟนยิงให้โดนยิงให้โดน
สวย
น้องก็แฟนตาย
โอเค มือใหม่หัดสไน
ยิงมาจากไกล
เฮ้ยท่อท่อท่อตัว ผู้โชสวยครับสายตูด สายดูดสายตูดอะไรล่ะ <laughs> อะไรวะ
ไม่น่าติด
หน้าบี
ได้เลย ลงท่อก็ไม่ได้โดดลมก็ไม่ได้
หน้าเอตรงเกิด ที่วางเอตัว
แฟวางได้วางเลยนะ
ฉันก็แค่ตัวรอดน่ะ
ด้วยโอ้โห สองว้าวทำไม่งาม สุดๆบีตัวบีบีเข้าสวยครับโอ้โหจังหวะนี้ใส่เกียร์หมาไปแล้วแหวนแหวน เฮ้ยฟันไม่โดนโอ้โห มาแล้วหนึ่งโดดมาอย่างงาม ท่อเอกับยาว โอ้โหโดนด้วยครับโอ้โหทำมิ่งอย่างสวยโอ้โห กับเรียนมา นานๆที ตอนกลางคืนทุ่มหนึ่งก็มีคลิปโกดนะครับวันนี้ ตั้งเวลาไว้แล้ว ทุ่มหนึ่งเฮ้ย นั่นแน่
ระเบิดหาย
โอเคล้างปีอันนี้ฟังได้อยู่ฟังชัดอยู่
โฟ
โอเค อุ้ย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  อุ้ย
ตายฟรี
มันควรจะเป็นฉันเองที่ตายเมื่อกี้ แต่ฉันไม่ตายไงล่ะ
สวัสดีค่ะหมูน้อย
ดีครับ ปีป้าบนหัว
นี่วางได้นะโดดเข้าไปวางได้ อ่าโดดได้โดดได้ โอ้ยติดใคร
โทษโทษ วิ่งติดเพื่อน เฮ้ย ยัง ต้องให้สายโกดเนี่ยสายโกด
เบอร์วางเบอร์
ป้องกันให้ถึงที่สุด
เฮ้ย เก็บปีดไม่ได้ น่าเกิดไหม น่าเกิดในเกิด มาไหม มาไหม โดดลงเอต่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยการสะบัดเมาส์นี่มันอะไรกัน ใจเย็นครับทุกคน ทุกปัญหามีทางออก ใจเย็นสายดูด โอเค ปลอดภัย <coughs> เขายังไม่ตาม <coughs> อุ๊ยเขามันครับ เสียงทำบีเยอะมากเลยนะ เสียง ปล่อยหายใจลุยรัว บุญเนาะ
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
เกิดเราตัวนึง
ลากสมุดแม็ก
มีอีกตัวนึง หลังหลังใครอ่ะ ดับเบิลยู ซี แดง
ระวังล่างบีเหรอเฮ้ย
ไม่วางล่างดี
วางเอเหรอ
วางเอ
วางเอเหรอ นึกว่าวางบี ชิบหาย
ทางฝั่งยาวอ่ะตัวนึง
คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิด
ไม่มีกันโซไวอะ ไหวปะวะ โอ้โห ไม่ทัน ไม่มีกันโซไว เมื่อกี้กดไม่ติดด้วยทีหนึ่งเมาส์เบิ้ล กดทีเดียวไม่ไป อ่ะ ว้าท่อเชื่อมกับหน้าบี ใยระเบิดตกล่ะ คือเพื่อนทิ้ง
วางแยระเบิดได้แล้ว
ระเบิด A ได้นะเหมือนเดิม
โอเคโอ้
ไม่เข้าเอมี
โอเค
เออฟันไม่โดน
เพื่อนบอกเพื่อนบอก A ได้ แต่ว่าเสียงเพื่อนตายที่ A
อะไรน้องกาแฟ งั้นกาแฟเข้าดิสมาก็ได้นะ
เย้ยโทษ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 เหมือน เอ จะเยอะมากเลย สวยครับคุณสิงโต หน้า บี ตัว เห็นเนาะ หน้า เอ กับทอย เสาคู่ตัว ทางขวา แล้วก็หน้าเอกตัว ไม่คิดอยู่จะวางยังไงดี ก็เออคือ ประตูมันเยอะไปหมด
ป้องกันให้ถึงที่สุด
เอฟ ซี และรักพี่จัสครับ
ปาโดนได้ไง ผมปาระเบิดไม่เคยโดนตรงนี้เลย โอ้โหเจอต่อ ท่อ A หน้า A สองที่วาง A หนึ่ง
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
วางไหน
เวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดนะ
หลังเข้าเออ
โอ้สอง
สวยครับแก้ได้แล้วเพื่อนแก้ได้แล้ว เพื่อนมาเร็วเพื่อน เข้าเกมไม่ดูแล้วนะปล่อยนะ โอเคมาละ พ่อเอเพื่อนตาย
สร้างไปตัวหนึ่งอ่ะเบนสร้าง
อุ้ยอยู่ข้างหน้าเลย
จะบอกว่ากลางเต้นแต่หายละ
ไม่ยังมีอยู่ เป็นตัวใหม่แต่ยังมี
เอตัวตรงเสาคู่อะ เอสอง
ระเบิดหาย
โอเคระเบิดตกเนาะ สวย โอ้โห วิ่งมาไปเดียวงองแงงสวบลงไปซะละ เสียงอยู่ทางนู้นโอเคเดี๋ยวดักนี่แล้ว มา บอกเลยว่าเล่นมุมนี้แหละ
ตัวสองตัว ประตูนั่นน่ะหลังเสาอะตัวนึง
อยู่บี
โอเคผมดักมุมนี้ <coughs> หรือควรไปหาเพื่อนดีวะ
ซีเพื่อนเฝ้า ซี โฟร์ อยู่ ซี โฟร์ ตก พ่อบีบน
สวย
เรียบร้อย
ไม่ต้องถึงมือ เพื่อนจัดให้